ในนามของ สำนักงานพลังงานจังหวัดน่านนะครับได้ร่วมกับกลุ่มถนนคนเดิน วัดหัวเวียงใต้ วันนี้ขอกราบแทบใต้ไหว้สาเพื่อแม่พี่น้องที่นั่งบนข่วงถนนคนเดินที่นี่ตัวเองนะครับวันนี้สำนักงานพลังงานนะครับจังหวัดน่าน ได้นำโครงการการสร้างความรู้ความเข้าใจ ด้านการอนุรักษ์พลังงานนะครับและการใช้พลังงานทดแทนผ่านนิทรรศการ งานท้องถิ่นก็คืองานถนนคนเดินของพี่น้อง วัดหัวเวียงใต้หรือว่าพี่น้องเมืองน่านนี้นะครับผมเองก็ได้มาเอวได้ทำโครงการนี้มานะครับในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ซึ่งมี กำมอตโต้หรือว่ากำหลักๆก็คือมีพลังงานมีความสุขครับวันนี้ทางสำนักงานพลังงานจังหวัดน่านก็ได้เอาเทคโนโลยีอย่างหลายอย่างนะครับเรื่องของการประหยัดพลังงานมาให้กับพี่น้องที่เดินทางผ่านไปมามาจับจ่ายใช้สอยบนถนนคนเดินแห่งนี้นะครับจะได้ก็เชิญชวนได้มาดู
เสียง ล่องนานบทขับขาน วอนใหญ่ ปี อายข้าเจ้าจะไข บรรยายห้ำห้อง เป็นระบำเมื่อทำนองวอนหวานหวานไว้ เป็นที่สุขบานหวานใจ เนื้อนายพี่น้อง
โอละนอละนอนอ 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 โอละนอละนอนอ
กล่าวถึงถิ่นแคว้นแดนกลางหุบเขา เมืองบุญห่มเงาแสงธรรมแจ่มจ้า ผู้ใหญ่เข้าสูงยอดขึ้นเสียดฟ้า กำเนิดธารามหานท สมญาน้ำนานหล่อเลี้ยงวิถีนันทบุรีสืบมาแม่นมันเรื่องชื่อลือนันทั่วแคว้นพารา
โอละนอละนอนอ โอละนอละนอนอ
เมืองงาจางดำว่าตามปับสาคือปอพญาปูขาเป็นเจ้า ปฐมกษัตริย์แต่เดิมเก่าเงา สืบสานลูกเต้าขุนนุ่นขุนฟอง เมืองปัวแว่นแคว้นบ่มีมัวหมองพระบางเรื่องรองพี่น้องอยู่ไกล เป็นสายเครือใหญ่นันทบุรี
โอละนอละนอนอ โอละนอละนอนอ
ม่อนดอยผู้เพียงงามเด่นสลีสถานนั้นมีพระธาตุแจ ศรัทธานาบุญอุดหนุนเติมเทงงดงามแจ่มแจ้งดวงแห่งศรัทธา นันทบุรีมีศาสนาโยมือวันตาไว้สาธานเจ้าคือเป็นห่มเงาแผ่พายบุญ
โอละนอละนอนอ โอละนอละนอนอ
มันดอยภูคา ภูผาเขาสูงเป็นที่บำรุงสัตว์ป่าใหญ่น้อย เครืออ่อนกลีบนา กันทาดอกซอยหมอกเมยลมจอย แต่งแต้มดอยดง มวลหมู่แมงไม้
ห้องนะครับ แต่ตานี้ก็ครับ เอ่อมีสาม อ๋อสั้นมีอย่างพอครับใกล้ๆกันเลยนะครับอ่ามีอย่างพอเอาสามอย่างตอบมาสามอย่างที่เป็นมาแสดงเนี่ย มีอย่างพอครับ อ่าเตาแก๊สชีวมวลถูกต้องครับอันที่สอง เนี่ยครับ เตาเศรษฐกิจอ่านี่อันที่สามเนี่ยครับ เตาปิ้งนะครับเราได้ครับอ่าอ่าโอเคครับ ครับ อ๋อมาแล้วครับมาแล้วนะครับ วันที่หนึ่งต้องตามคำถามเมื่อได้นะครับมันเหมือนฟันพันแท้นะครับถ้าตอบมาได้ก็ถือว่าสละสิทธิ์ ตัวนอกเป็นกายมาหลายรอบแล้วก็ได้
วิธีประหยัดไฟฟ้านะครับ แล้วก็อันดับแรกเลยก็ ก็ต้องเลือกใช้ไฟฟ้านะครับให้เหมาะนะครับใช้เครื่องไฟฟ้าประหยัดไฟเบอร์ห้านะครับก็จะช่วยในระยะยาวได้ครับ
นอน้อง โอละนอละนอน้อง